มาแบ่งปันประโยชน์และโทษของว่านเสน่ห์จันแดงนะคะอ่าตอนนี้คือเสน่ห์จันแดง ก็เสน่ห์จันแดงกายวิปากหรือส่วนต่างๆของว่านเสน่ห์จันแดงนะคะ มีลักษณะแบบไหนไปดูกันว่าจะเป็น อย่างไร <coughs> ใบหัวต้นหรือว่าห้าใบ สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบกับช่องนายหัวยา Lifestyle เหมือนเดิมนะคะวันนี้ป้าเอียดก็จะพามาชมว่านเสน่ห์จันแดงตามไปดูกันเลยค่ะ ก็วันนี้ป้าเอียดก็พามาชม มาแบ่งปันประโยชน์และโทษของว่านเสน่ห์จันแดงนะคะอ่าตอนนี้คือเสน่ห์จันแดง ก็เสน่ห์จันแดงกายวิปากหรือส่วนต่างๆของว่านเสน่ห์จันแดงนะคะ มีลักษณะแบบไหนไปดูกันว่าจะเป็น อย่างไร <coughs> ใบหัวต้นหรือว่าห้าใบหัว ต้นหรือว่าห้าวของว่านเสน่ห์จันแดงนะคะ เนี่ยค่ะ เสน่ห์จันแดงก็มันประหยัด ประโยชน์ของว่านเสน่ห์จันแดงคือวาย รักษาแปร่เปื่อยแปร่ผุพองได้นะคะมีน้ำน่อง เนี่ยประโยชน์ของเขาคือรักษาได้ แล้วก็ สมุนไพรแต่ละชนิดก็มีตั้งประโยชน์และโทษนะคะสำหรับโทษของว่านเสน่ห์จันแดงก็คือ ห้ามรับประทาน หรือต้มน้ำดื่มเพราะว่าพิษของเขา จะไม่ถึงตายแต่จะทำให้อาเจียนได้นะคะเพราะฉะนั้นการนำมาจ่ายควรปรึกษา ควรศึกษาก่อนว่าเออก็จะมีโทษมีประโยชน์มากมายสักแค่ไหนนะคะ ก็ป้าเอียดก็พามาแนะนำวันนี้ ก็คือลักษณะของว่านเสน่ห์จันแดง นี่คือเสน่ห์จันแดงก็มันป้าเอียดคือ ใบของเขาจะเป็นสีเขียวนะคะใบสีเขียวเป็นรูปหัวใจ ก็ลายเส้นของเขาจะดูได้ชัดมาก เนี่ยค่ะ การของเขาคือจะเป็นสีแดง เนี่ยการจะเป็นสีแดง เนี่ยค่ะคือคือก็จะเป็นกอแบบนี้เหมือนกัน การสีแดงลำต้น สีแดงเป็นใบเป็นรูปหัวใจ ดอกของเขาก็สีแดงแต่ของป้าเอียดตอนนี้ยังไม่มีดอกนะคะแล้วก็ลั่งใบของเขา เนี่ยค่ะลั่งใบ ลายเส้นกระดูกใช้ได้ชัดมาก นะคะ กระดูกจะออกเป็นสีแดงนิดๆ ใบของเขาจะฟางอยู่ที่ประมาณสิบถึงสิบห้าเซนนะคะใบฟางสิบถึงสิบห้าเซนความยาวก็อยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบเซนของความยาวคือความยาวกับความกว้างของเขาก็จะเต่าๆกันนะคะเพราะว่าใบลักษณะใบของเขาคือจะเป็นรูปหัวใจ เนี่ยค่ะ คือเสน่ห์จันแดงเนี่ยเขาจะชอบแดดรำไร จะเอามาปลูก ไว้ใต้ต้นไม้หรือในอาคารบ้านเรือนก็ได้นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเขาจะช่วยดูดสารพิษได้ด้วย แต่ว่า ว่านเสน่ห์จันแดงเนี่ยเขาไม่ชอบ แดดร้อนจัดเพราะว่าถ้าอยู่ที่แดดร้อนจัดจะทำให้ เขาใบของเขาจะเหี่ยวตายได้นะคะ เนี่ยค่ะ เสน่ห์จันแดงก็เป็นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่ง ที่คนไทยจะนิยมปลูก ที่ที่คนไทยจะเชื่อกันว่าถ้าปลูกแล้วจะ เสริมโชคลาภ นะคะคือนี่คือเป็นความเชื่อของ คนไทยเรานะคะคือจะช่วยเสริมโชคลาภเสริมบารมีจะทำให้เจ้าของบ้าน หรือว่าคนปลูกมีแต่ความสุขมีแต่สิ่งดีๆเข้ามา ในครอบครัว แล้วก็ถ้าคนกาก้ายก็จะทำให้มีกำไร มีเงินทองไหลมาเตมาแต่คือนี่ก็ต้อง ขึ้นอยู่กับอ่าตัวบุคคลด้วยนะคะไม่ใช่ว่า เออเราปลูกมาชนิดนี้แล้วเราไม่ต้องทำงานไม่ใช่นะคะ <laughs> คือเรายังต้องทำงานแต่คืออันนี้คือเป็นช่วยอ่าคืออีกอย่างหนึ่งคือว่า ความสุขต่างใจอะค่ะคือทำแล้ว เราเป็นไม้มงคลชื่อของเขาก็คือเป็นมงคล แบบนี้แหละ แต่ว่าคืองานก็ต้องทำเรากัน ไม่ใช่ว่าไม่ทำงานไม่ใช่ว่าปลูกต้นไม้แล้วนั่งชมต้นไม้เออเดี๋ยวอื่นทองก็จะไล่มาตีมาเองไม่ใช่นะคะเพราะว่า ทุกคนก็คือต้องทำงานเหมือนกัน นะคะ แต่ว่านเสน่ห์จันนี่ก็มีหลายชนิดเหมือนกันนะคะก็มี เอ่อเสน่ห์จันแดงป่าเสน่ห์จันเกี้ยวเสน่ห์จันก้าวแล้วก็เสน่ห์จันโกเมนนะคะ ก็มีหลายตัวหลายชนิดเหมือนกันแล้วก็อย่างตีป้าเอียดยังไม่ได้เอ่ยตึงก็ มีอีกหลายชนิดแต่ว่าส่วนของมันป้าเอียดนี่คือป้าเอียดก็จะห้ามาสะสมเรื่อยๆเพราะว่าช่วงนี้ ว่านเสน่ห์จันนี่คือก็จะเริ่ม มีราคาสูงขึ้นหรือก็จะ เอ่อคือตอนนี้คือทุกคนจะเริ่มห้ามาสะสมกันนะคะเพราะว่า ป้าเอียดก็เริ่มมีมาบ้างแล้ววันนี้ป้าเอียดก็พามาให้ชมว่านเสน่ห์จันแดง พามาชมประโยชน์และโทษ ของเสน่ห์จันแดงนะคะ แล้วก็พามาชมกายวิภาคเออว่าส่วนต่างๆของว่านเสน่ห์จันแดงนะคะวันนี้นะที่ป้าเอียดได้พามา เสน่ห์จันแดงนี่ก็คือ ถิ่นกำเนิดของเขาก็เป็นถิ่นกำเนิดอยู่ที่ เขตร้อน นะคะก็จะอยู่เขตร้อนชื้นของเอเชียและอเมริกา เนี่ยถิ่นกำเนิดของเขาคือจะอยู่ใน อเมริกา เอเชียเขตร้อนนะคะ แต่ว่าก็จะไม่ชอบ แดดร้อน ตัวก็จะชอบแดดรำไรนะคะ เนี่ยคือไม้นี้จะเป็นไม้มงคล ก็สำหรับวันนี้ป้าเอียดก็ พามาชม ประโยชน์และโทษของว่านจันแดงนี่นะคะแล้วก็อย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อจะได้ เป็นกำลังใจให้ป้าเอียดและพี่นายหัวยาได้ทำคลิป ต่อๆไป แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนเพื่อที่จะได้รับชมคลิปใหม่ๆของช่องนายหัวยา Lifestyle ด้วยค่ะ แล้วสำหรับวันนี้ป้าเอียดก็ ก็จบคลิปเพียงแค่นี้แล้วไว้เจอกันอีกที่คลิปหน้านะคะ
สำหรับวันนี้ป้าเอียดก็ลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่อีกที่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะบาย